สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ มาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับ ไปเริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญาเจาคันเซโลออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ หลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในฤดูกาลนี้ โดยหลักๆในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวเล่นแบ็กซ้ายครับ แต่ก็มีโยกไปเป็นแบ็กขวาด้วย แต่ตำแหน่งจริงๆของเขาก็คือแบ็กขวาแหละครับนั่นทำให้เขาดูสารพัดประโยชน์เหลือเกินครับ เป็นเรื่องดีของเรามากๆที่ต่อสัญญาเจาคันเซโลออกไป โดยคันเซโลได้ให้สัมภาษณ์หลังต่อสัญญาครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมมากๆ และก็มีความสุขอย่างมากครับที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีทุกอย่างที่เขาต้องการครับเพื่อดึงศักยภาพออกมา โดยสิ่งอำนวยความสะดวกที่น่าทึ่งด้วยเพื่อร่วมทีมก็เป็นระดับโลกทั้งนั้น รวมถึงผู้จัดการทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะผลักดันเราในทุกๆวันครับ ไม่มีที่ไหนดีไปกว่าที่นี่อีกแล้วครับที่จะเล่นฟุตบอลและมันก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำงานที่นี่ ตนมีอีกหลายอย่างเลยครับที่อยากทำให้สำเร็จก่อนแขวนสตั๊ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เสนอโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตนที่จะเติมเต็มความทะเยอทะยานครับ ก็ยินดีกับแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนด้วยนะครับ เจ้าคันเซโลนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแบ็คที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยณเวลานี้ ส่วนอีกข่าวนึงครับ อันนี้มาจากแซมลี ซึ่งเป็นข่าวที่เราค่อนข้างพูดไปบ่อยนะ เกี่ยวกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับ โดยแซมลีออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาจากดอร์ทมุนด์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแซมลีก็ได้ออกมาบอกอยู่แล้วครับว่าการคว้าตัวฮูเลียนอัลบาเรซเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเสริมทัพกองหน้าในช่วงตลาดซัมเมอร์เลยจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีนักข่าวหลายคนออกมาพูดนะครับว่าฮาแลนด์เนี่ยคือเป้าหมายเดียวของเรือใบ เท่าที่เห็นเนี่ยก็มีโรมาโน่ด้วยนะ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันครับ อย่างที่เราเคยบอกไปซัมเมอร์เนี้ยรอลุ้นขอฮาแลนด์เอาให้ได้ ตัวนี้ตัวเดียวรับรองเรือใบแล้วแล่นฉิวกว่านี้แน่นอนครับ แต่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเหมือนเดิมนะครับ และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ